Conjuntive Adverb นะคะ ประเภทที่ต้องใช้เครื่องหมาย semicolon แล้วก็ comma ค่ะ Conjuntive Adverb เนี่ยเป็นคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมแบบเหมือนประเด็น 2 ประเด็นเข้าด้วยกัน ซึ่ง Conjuntive Adverb เนี่ยมันจะอยู่ในข้อสอบ SAT ค่อนข้างเยอะค่ะ พี่แอนก็เลย list มาให้แบ่งตามความหมายตามนี้เลยนะคะ แต่ว่าการใช้ Conjuntive Adverb เนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งด้วย ถ้าเรารู้ว่าประโยคที่เรากำลังจะเชื่อมอยู่อะมันแยกประโยคกันชัดเจน 2 ประโยคเลย ก็คือมี subject verb แยกจากกันเนี่ย วิธีการที่เราจะเลือกแล้ววางไว้ตรงกลางเนี่ยจะต้องมีสัญลักษณ์ semicolon ข้างหน้า แล้วก็ต้องมีคอมมาข้างหลังค่ะ เดี๋ยวพี่แอนจะยกตัวอย่างโจทย์ให้ดูสัก 2 โจทย์นะคะ เพื่อเห็นภาพมากขึ้นค่ะ ข้อแรกเนี่ยดูจาก choice เนาะเราเห็นคำว่า rather rather เนี่ยเป็น Conjuntive Adverb แหละอ่ะมันอาจจะเป็นข้อ D dog ถ้าเรามองดูแต่ว่าอย่าลืมนะคะ เช็คเรื่องความหมายของประโยคด้วยว่ามันแบบเชื่อมกันระหว่าง 2 ประโยคเท่านั้นหรือเปล่านะคะ ถ้าเราเช็คดูนะ อย่างเช่นท่อนแรกอะ่ะมันจะพูดถึงว่าแมงมุมประเภทนี้มันจะพรางตัวเพื่อจับเหยื่อ แต่ท่อนหลังเนี่ยมันจะเป็นแมงมุมอีกพันธุ์หนึ่งซึ่งมีประธานก็คือ arachnid seem แล้วเนื้อหามันก็คือว่ามันไม่ได้พรางตัว มันจะรออยู่ที่center เลยมันจะรออยู่ที่center เพื่อจะจับเหยื่อ เพราะฉะนั้นความหมายของ 2 ท่อนเนี่ยมันเหมือนเป็นความหมายที่มันจะขัดแย้งกัน ซึ่งเขาใช้คำว่า rather ก็สมเหตุสมผลแล้ว ดังนั้นมันก็คือ confirm ว่าเป็นการเชื่อมประโยค 2 ประโยคเข้าด้วยกัน ด้วยความหมายเชิงขัดแย้งนะคะ ข้อนี้ถ้าเอา Conjuntive Adverb ไว้ตรงกลางอะเราก็ต้องมีเครื่องหมาย semicolon ข้างหน้า แล้วก็คอมมาข้างหลังค่ะ ข้อที่ถูกต้องเนี่ยก็คือข้อ D dog ค่ะ ข้อสอบจริงรอบพฤษภาปี 2024 นะคะ ข้อนี้มันมี choice บอกว่าเป็น for example ซึ่ง for example อ่ะเป็น Conjuntive Adverb แต่ว่าเราจะไปตะกาข้อ C เลยอ่ะ มันก็อาจจะสับเพร่าไปหน่อย เราก็ต้องเช็คก่อนนะคะว่ามันเป็นการเชื่อมประโยค 2 ประโยค ด้วยความหมายที่เป็น for example จริงหรือเปล่าอ่ะถ้าเราดูนะ นักถ่ายภาพคนหนึ่งเขาสามารถที่จะดึงดูดผู้ชมอ่ะได้ค่อนข้างมากอ่ะแล้วเขาก็พูดถึงว่าปี 2016 เนี่ยงานของเขาเนี่ย her work was featured เนี่ยนะคะ ได้ถูกแสดงโชว์ในที่ที่หนึ่งก็คือที่อิตาลี อันนี้ก็คือเป็นท่อนประโยค subject verb แล้ว แต่ทีเนี้ยท่อนหลังเนี่ยมันจะมีคำว่า photograph ซึ่งน่าจะเป็นคำนามและเป็นประธานได้ก็คือภาพที่ถูก exhibit ของท่อนตะเกียประโยคหน้าเนี่ย แต่ทีเนี้ยความยากของมันก็คือว่าตรงท่อนนี้มีการขยาย modifier ใช้ comma sandwich เชื่อม แล้วยาวไปจนถึงหน้าคำว่า captivate เลยอ่ะเพราะฉะนั้นทำให้ตัวที่มันเป็น subject อะอยู่ไกล verb มาก verb จริงๆของมันเนี่ยอยู่คำว่า captivate อ่ะแต่พอเราอ่านดูเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเขาพูดถึงงานของเขาที่ถูกจัดแสดงโชว์ แล้วก็ เขาได้ยกตัวอย่างภาพถ่ายของเขาอะว่าในภาพถ่ายของเขาที่ถูกจัดแสดงโชว์อะมีลักษณะแบบไหนที่มันดึงดูดผู้ชม เพราะฉะนั้นแปลว่าการใช้ for example อะมันก็เป็นการเหมือนให้รายละเอียดของ her work ได้ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยตรง for example น่าจะเป็นการเชื่อมประโยค 2 ประโยคนี้นะคะ ข้อนี้ก็ต้องเลือกข้อ C เพราะว่ามันมีเครื่องหมายทั้ง semicolon ข้างหน้าแล้วก็ comma ข้างหลังค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆจำคำที่อยู่ใน list ได้เนี่ยน้องๆก็สามารถทำข้อสอบแบบนี้ได้ค่อนข้างจะไวขึ้นเยอะมากเลยค่ะ